สวัสดีครับอันนี้เดี๋ยวเราจะมาทดลองนะครับราวตากผ้าว่าแข็งแรง เหมือนที่ว่าคนเขาล่ำลือหรือเปล่านะครับท่อของผมใช้ท่อ หนึ่งนิ้วนะครับความหนา หนึ่งจุดสอง มิลนะครับ วันนี้นะครับรับน้ำหนักผ้านวมได้ประมาณ สองถึงสามร้อย กิโลนะครับ ครับ ขึ้นได้เลย ครับ ไม่มีอ่อนครับ แรงครับ ตรงนี้เอาไว้โหนได้นะครับโหนได้เลย ครับ แรงมากครับลูกล้อลูกล้ออย่างดีหมดครับผม ของแท้ ก็สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี เพื่อนๆนะครับผมนะครับก็วันนี้มาพบกับผมช่างตั้มนะครับที่จังหวัดขอนแก่นนะครับอำเภอมัญจาคีรีนะฮะ ก็เคสนี้เป็นเคสเป็นรีสอร์ทนะฮะเป็นเคสรีสอร์ทของลูกค้านะครับผมนะครับก็ มีรีทำรีสอร์ทไว้ประมาณสี่หลังนะฮะ ก็ เคสนี้ก็เป็นเคสประตูนะครับประตูสแตนเลสผสมอลูมิเนียมลายไม้นะฮะความยาวของประตูอยู่ที่ห้าเมตรนะครับความสูงอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตรรวมลูกศรนะฮะแล้วก็จะมีประตูเล็กนะครับเปิดปิด เปิดปิดแยกต่างหากสองบานนะแล้วก็เดี๋ยวจะมีช่องรั้วรอบบ้านเลยนะครับผมนะครับ ก็เดี๋ยวเราเข้าไปเจาะนะครับไปชมกันว่าเห็นหน้าตาแบบนี้นะครับงานเกรดพรีเมียมแบบนี้ผมช่างตั้มนะครับได้เนรมิตออกแบบให้ลูกค้า แบบไหนนะฮะเดี๋ยวตากล้องเชิญตามเข้ามานะครับ นะครับ กรอบกรอบบนนะฮะเราใช้เป็นสแตนเลสนะครับผมสามนิ้วคูณนิ้วครึ่งนะครับสลับเส้นซอยครับสี่หุนนะครับผมสองเส้น นะฮะสลับเส้นซอยสี่หุนสองเส้น ช่องไฟระยะห่างตัวนี้ครับเราจะจะทำอยู่ที่หนึ่งเซนติเมตรนะครับเพราะว่าตัวนี้เป็นรีสอร์ทนะฮะลูกค้าต้องการเป็นความส่วนตัวนิดนึงนะครับก็เลยให้ผมช่างตั้มเอาช่องไฟ แคบที่สุดก็ประมาณหนึ่งเซนนะฮะด้านบนนะฮะเราจะเราจะร้อยหมุดน็อตสแตนเลสด้านบนด้านกลางแล้วก็ด้านล่างนะครับ สามแถวนะฮะเพื่อเป็นความแข็งแรงกับงานประตูนะครับ นะครับแล้วก็เส้นกลางนี้จะเป็นนิ้วครึ่งคูณหกหุนนะครับผมส่วนด้านล่างนะครับผมนะครับด้านล่างก็จะเป็นรางสแตนเลส ฉากและเพลาเป็นสแตนเลสเกรดสามคูณสี่ทั้งหมดนะฮะส่วนเส้นตัวนี้นะครับเส้นซอยตัวนี้เป็นสี่หุน กันหมาแมวนะครับกันสัตว์เลื้อยคลาน เข้าไปข้างในบ้านนะฮะเราจะมีให้ลูกค้าทุกหลังนะครับผมนะครับ ลูกล้อตัวนี้ก็เราจะใช้ลูกล้อใหญ่เลยนะครับผมนะครับลูกล้อตัวนี้เราจะจะเน้นเป็นลูกล้อสี่นิ้วนะฮะให้ลูกค้าปิดเปิดได้ง่ายขึ้นนะฮะแล้วก็ประตู จะไม่เวลาปิดเปิดจะไม่ต้องออกแรงใช้น้ำหนักมากนะครับผมนะครับบานนี้ก็จะลื่นมากเลยนะฮะส่วนมือจับนะครับมือจับก็เป็นนิ้วคูณนิ้วนะครับนิ้วคูณนิ้วก็มีสายยูให้ลูกค้าทุกหลังนะฮะเอาไว้คล้องด้านนอกและด้านในนะครับส่วนด้านบนก็จะเป็นสอนแหลมนะครับการขโมยนะครับการขโมยปีนป่าย เข้าไปข้างในนะฮะตัวนี้คมมากเลยนะครับสอนแหลมตัวนี้ก็จะเป็นสีเงิน ท่อตัวนี้ก็จะเป็นท่อสวมหกหุนนะครับผมนะครับการขโมยขโมยปีนป่ายปีนป่ายเข้าไปในรีสอร์ทนะฮะเดี๋ยวเราไปชมความความลงความลื่นกันนะฮะนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับผม สไตล์ช่างตั้มก็นิ้วเดียวนะครับ นิ้วเดียวสัมผัสนะฮะเดี๋ยวเราเข้ามาชมนะครับหัวใจหลักนะฮะ ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเสานะครับตัวนี้เขาเรียกว่าเสาประคองกันล้มนะครับ เราจะติดตั้งให้ลูกค้าสองต้นนะครับสไตล์ช่างตั้มจะติดให้ลูกค้าสองต้นก็มีต้นที่หนึ่งหนึ่งต้นนะครับแล้วก็จะมีต้นข้างหลังอีกหนึ่งต้นนะครับผมนะครับ จะจับด้วยล้อซูเปอร์ลีนพลาสติกแข็งนะครับผมนะครับก็ตัวนี้ก็จะเป็นเสารับนะฮะตัวนี้จะเป็นเสารับ อ่า เสารับตัวนี้เราจะใช้ขนาดใหญ่นะฮะใช้ขนาดสามนิ้วคูณนิ้วครึ่งนะครับอันนี้ก็เป็นสายยู เอาไว้คล้องด้านในนะครับผม ส่วนประตูเล็กนะฮะก็จะมีใช้เราประตูเล็กก็ใช้กรอบสามนิ้วนิ้วครึ่งนะครับเราจะตั้งเสาให้ลูกค้าเบิ้ลเสาซ้ายฝาเอาไว้ยึดบูทแล้วก็เอาไว้เป็นเสารับพวกกุญแจกรนะ ตัวนี้เราจะล็อกสองชั้นให้ลูกค้านะครับผมเราจะใส่เขาควายโซเล็กหนึ่งตัวแล้วก็ใส่กรขวางอีกหนึ่งตัวเพื่อเป็นอ่า safety ให้ลูกค้านะครับผมนะครับเผื่อกุญแจเสียก็ยังมีกรใช้ได้นะฮะส่วนซ้อนแหลมก็ เหมือนเดิม pattern เดียวกับประตูทั้งหมดนะฮะ ส่วนตัวนี้ก็สไตล์ช่างตั้มก็จะเน้นเปิดเข้าในนะครับผมถ้ามีพื้นถ้าลูกค้ามีพื้นที่กว้างๆนะครับผมก็จะเปิดเข้าในให้ทั้งหมดนะครับผมนะครับก็ไอหัวมุงหัวหมุดอะไรต่างๆนะครับก็เป็นสแตนเลสสามศูนย์สี่ทั้งหมดนะฮะเพื่อเป็นความลงตัวแล้วก็ให้ประตูดูสวยหรูแล้วก็ดูดูดีดูแพงนะฮะ เป็นเอกลักษณ์ของทางร้านเลยนะครับผมนะครับเราจะใส่หัวหมุดตัวนี้นะครับผมตัวนี้เขาเรียกว่าหัวหมุดนะฮะจะมีน็อตตัวเมีย ด้านในนะครับเอาไว้สำหรับเวลามีปัญหาสามารถซ่อมแซมแล้วก็ เปลี่ยนได้นะครับผมนะครับก็อันนี้ก็จะเป็นด้านหลังของรีสอร์ทนะครับผมนะครับด้านหลังของรีสอร์ทนะครับก็ จะเป็นตัว U นะครับเป็นตัว U รอบทั้งหมดเลยนะครับผมนะครับก็ก็ด้านหลังก็จะมีทั้งหมดสิบสามช่องนะครับผมนะครับขาตัวนี้สังเกตครับเราจะทิ้งช่องไฟแค่เล็กติดเดียวนะครับผมงานจะได้ดูดูดีแข็งแรงนะครับผมนะครับดูแข็งแรงมั่นคงนะฮะขาด้านข้างเรายึดให้ลูกค้านะครับแผงนี้เรายึดทั้งหมดหกขานะครับซ้อนแหลมก็มีข้างบนนะครับเพราะว่าด้านหลังของรีสอร์ทนะครับก็จะเป็น อ่าเป็นบ้านของประชาชนที่เขาพักอาศัยอยู่กันนะตอนนี้ก็ลูกค้าก็เลยต้องการ safety ให้ลูกค้าที่มาพักอาศัยนะครับ ก็เลยผมก็เลยแนะนำให้ลูกค้านะครับ ติดสอนแหลมไปนะครับ เพราะว่า เวลาแขกไปใครมาจะได้อุ่นใจกับลูกค้าของ ของอ่าที่เขามาพักแรมรีสอร์ทนะนะครับตัวนี้เราก็ใส่หมุดทั้งหมดเลยนะผมนะครับใส่หมุดทั้งหมดเลย นะฮะใส่หมุดจะมันงานมันจะดูสวยหรูดูดีนะครับผมนะครับ ส่วนงานของผมก็จะเน้นนะครับลายตะเข็บรอยเชื่อมอะไรต่างๆนะครับ งานเก็บงานนะครับ งานที่ร้านจะเน้น เป็นพิเศษให้ลูกค้าเลยนะครับ ผมรอยเชื่อมตัวนี้รอยเชื่อมเต็มทั้งหมดนะฮะ ฝาครอบซ้อนแหลมนะครับ เราเชื่อมเต็มทั้งหมดนะครับ เรายังรักษาคุณภาพเหมือนเดิม ในเรื่องการเชื่อมการเก็บงานของเรานะฮะผมนะครับขาดหายไปไม่ได้เลยนะครับ ผมเพราะว่างานสแตนเลสเขาจะดูกันที่ตรงนี้นะครับผมนะครับรอยข้อต่อตามมุมต่างๆนะครับ ของเราจะไม่เป็นช่องยุบแล้วก็จะเป็นเนื้อเดียวกันทั้งหมดนะฮะจะไม่มีแบบหยาบๆของเราจะส่งงานแบบเงาๆนะครับ เป็นใสๆไปเลยนะครับผมนะครับ ส่วนตัวนี้ก็เดี๋ยวจะมีช่องอ่าประตูเล็กเปิดปิด สำหรับ ทางหนีไฟนะฮะอีกหนึ่งบานนะครับผมนะครับ ตัวนี้เราก็ใช้เป็นกรอบ เราใช้เป็นกรอบใหญ่นะครับผมเป็นสามนิ้วคูณนิ้วครึ่งนะฮะก็มีกุญแจแล้วก็มีกรนะครับล็อกให้ลูกค้าอีกสองชั้นนะฮะส่วนตัวนี้ก็เป็นช่องรั้วชุดมินิหนึ่งช่องนะครับผม ชุดมินิสองสองช่องนะครับอยู่เรียงกันนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมนะครับที่ จังหวัดขอนแก่นอำเภอบัญจามันจาคีรีนะฮะก็ผมขอฝากประตูนะครับสแตนเลสผสมอลูมิเนียมลายไม้เอาไว้ให้เป็นทางเลือกกับผู้รับเหมา หรือเจ้าของบ้านนะครับผมที่กำลังมองหาร้านทำประตูสแตนเลสมืออาชีพราคา สบายกระเป๋านะครับแล้วก็งานฝีมือเกรดพรีเมียมแบบนี้นะครับก็ต้องขอฝากร้านน้องสาวสแตนเลสเอาไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของลูกค้า เอฟ ซี เพื่อนๆนะครับสำหรับที่มีปัญหาเรื่องประตูเปิดปิดยากนะครับไม่รู้จะปรึกษาใครนะครับอยากเปลี่ยนประตูเก่าเป็นประตูใหม่แล้วก็นำประตูเก่ามาหักลบมา turn กันนะครับก็มีที่เดียวหนึ่งเดียวในประเทศไทยนะครับก็ร้องร้านน้องสาวสแตนเลสจังหวัดนนทบุรีที่ใต้คลิปนะครับมัดจำเพียง สองพัน บาทนะครับก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับกับผลงานสวยๆของร้านน้องสาวสแตนเลสที่จังหวัด ขอนแก่นอำเภอมัญจาคีรีนะครับสวัสดีครับ <laughs>